Hello สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ซึ่งวิธีทำนะคะทำง่ายมากๆเลยเพียงแค่เพื่อนๆนะคะ มีมือถือ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่าน ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นปัจจัยหลักเป็นคีย์หลักเลย จะไม่มีใครนะคะที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้า Google ค่ะ จากนั้นนะคะ search คำว่า www.pumpfor.com ค่ะ คำว่าปั๊มนะคะ สะกดด้วยไม้โทค่ะ จากนั้นก็มองหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทยค่ะ คลิกเข้าไปเลย หน้าตาเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะมาสมัครสมาชิกกันนะคะ กดขีด3ขีดขวามือด้านบนเลยค่ะ กดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ ตรงชื่อและอีเมลนะคะ อุ้มจะใช้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ และอุ้มจะตั้งชื่อให้มันเหมือนกันนะคะ Line ID นะคะ ก็ใส่ของเราไปเลยค่ะส่วนรหัสผ่านนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆก็สามารถคิดเองและตั้งใหม่ได้เลยค่ะ รวมไปถึงชื่อและอีเมลนะคะ เพื่อนๆสามารถคิดขึ้นมาเองแล้วก็ตั้งได้เลยค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเห็นว่าเรามีเงินอยู่0 บาท เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทักไลน์หาแอดมินเพื่อเติมเครดิตฟรีกันนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @websupport ค่ะ พิมพ์ตามอุ้มได้เลยนะคะทุกคน มาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งเขาไปว่าต้องการเติมเครดิตฟรีค่ะ แอดมินจะขอ username นะคะ เราก็ส่ง username ไปให้ได้เลยค่ะ พอแอดมินแจ้งว่าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์เดิมค่ะ กด refresh หน้าจอ1ที จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เงินในระบบเรามีอยู่แล้ว 1 บาทค่ะ แปลว่าแอดมินเติมให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนปั๊มไลค์ Facebook แบบฟรีกันค่ะ การบริการนะคะ ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็เลือกไลค์รูป Facebook ฟรีค่ะ จากนั้นเปิด Facebook ขึ้นมาค่ะ เลือกมา1โพสต์นะคะ ที่ต้องการจะปั๊มไลค์ อุ้มจะเอาโพสต์นี้นะคะ ก็กดคำว่าแชร์ได้เลยค่ะ แล้วก็กด more option ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลย แต่ว่าให้เพื่อนๆนะคะ เลื่อนไปที่หน้าสุดของลิงก์ จะมีคำว่า look at this post on Facebook ให้เพื่อนๆนะคะ ลบพวกนี้ออกให้หมดนะคะ เหลือแค่ลิงก์อย่างเดียวค่ะ อย่าลืมลบนะคะ จำนวนนะคะก็ใส่ 30 ไลค์ค่ะ ตามขั้นต่ำเลย แล้วก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ กลับมาที่หน้า Facebook นะคะ จะเห็นว่ายอดเริ่มของเราก็คือ 174 ไลค์นะคะ เราก็ refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ยอดไลค์อยู่ที่ 205 ไลค์แล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะ ไลค์ขึ้นจริง ไม่จกตา หากใครอยากได้ไลค์ Facebook ฟรีๆแบบนี้ สามารถเข้าไปทำตามอุ้มได้เลยที่เว็บไซต์ pumpfor.com ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยอดไลค์ขึ้นแบบปังมากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญนะคะ มีแบบให้ใช้ฟรี ทดลองใช้ฟรีกันตอนนี้ หากใครสนใจสามารถเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า www.pumpfor.com ได้เลย คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะสะกดโดยใช้ไม้โทนะคะ นอกจากนี้นะคะ ร้านยังมี LINE แอดด้วย หากใครเนี่ยอยากปรึกษาเพิ่มเติม อยากคุยกับแอดมิน หรืออยากสอบถามข้อมูลด้านอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักไปได้เลยที่ LINE @websupport ค่ะทุกคน เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ